วันนี้นะคะเราจะมากินมาสั่งเมนูข้าวหมาร้านลับๆในนครสวรรค์นะคะ
ข้าวหมาเลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่อยู่หลังโรงเรียนชายนะคะ จังหวัดนครสวรรค์เลย เป็นเมนูที่แบบแปลกชื่อเรียกก็แปลกข้าวหมานะคะ
ก็
ไปกินกันค่ะ
ครับ
อันนี้คือบรรยากาศหน้าร้านของป้าอ้อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่คุณแพนด้าก็จะรอแบบคิวยาวมาก และเราก็จะเป็นคิวที่เกือบ100แล้วมั้ง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ดูป้าอ้อยผัดนะคะ ข้าวหมาจะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ
อ้าวนี่นะครับหมูเน้นๆเลยโอ้โหเยอะมาก คิวเยอะมากเลยครับ foodpanda Grab LINE MAN ตามด้วยซีอิ๊วขาว ข้าวหมาทำแบบนี้ครับ ต้นหอม กุ้ง ครับ แล้วก็ใส่นะครับนี่ครับเครื่องปรุงเยอะแยะ กลิ่นหอมเลยครับ เรียบร้อยใส่ข้าวไปเลยครับคลุกกับมาม่า 2 จานเข้าไป 3 จาน โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมทานกันนะครับ
โอ้ ได้เยอะมากอะค่ะเนี่ย
โอ้โฮ
ข้าวหมานะคะ เมนูนี้เป็นเมนูยอดฮิตแล้วก็กำลังนิยมกันนะคะในช่วงนี้ของร้านป้าอ้อยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเขาก็จะมีอันนี้นะคะนี่เป็นท็อปปิ้งให้เราก็คือ
อะไรอะไก่
<laughs> ไก่แพงอะค่ะ
ไก่แพง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
น้องเขาบอกว่าเป็นไก่แพงนะคะคืออะไร
ครับ
ชิมก่อนนะ อืม
อร่อยนะ
อร่อย มาเราจะมาชิมข้าวนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำปลานะ
อ๋อ
ข้าวหมา ก็จะมี มาม่าแล้วก็หมูผักบุ้งแล้วก็ปรุงรสนะคะ
ครับ ครับชื่อเมนูแต่ว่าให้คนกินนะครับ
ข้าวหมา
<chuckles>
คำใหญ่ๆเลยค่ะ
ครับ ว้าว
อืม
เป็นไงครับ
อร่อยอ่ะ
เหรอ จริงว่าต่อไปเราต้องแย่งหากินแล้วมั้ง
<laughs>
ดูดิน่าอร่อย
ข้าวหมาแต่คนกินค่ะไม่ใช่แย่งหมากินไม่ใช่แย่งหมากิน
อ๋อครับ ร้านพี่เขาขายดีมากเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ป้าอ้อยบอกว่าเปิดมายังไม่ได้หยุดเลย
ใช่ครับ
แบบผัดตลอด
สังเกตดูไลน์แมนนั่งรอเต็มนะครับ
อร่อยอ่ะ ใช่อร่อยอ่ะพี่
ใช่ไหม แล้วอยู่ตรงหลังโรงเรียนด้วยคนนักเรียนก็มาทานกันเยอะเราก็ได้ข้าวเยอะมากครับมีหมุดปักให้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะร้าน
search ไปที่ร้านป้าอ้อยหลังโรงเรียนชายนครสวรรค์นะครับ
หลังโรงเรียนชาย เหมือน feel ได้กินผัดมาม่า
อ่า
ใส่ ข้าว
ใส่อะไรนะ
ใส่ผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะใส่หมู
ใส่ อ่า ครับ อ่า
อร่อย ดูข้าว
โอ
อืม้ เดี๋ยวเปลี่ยนให้พี่ลองกินมั่ง
แล้วครับ
อ่ะลองชิมดูว่ารสชาติเป็นไง
อ่าอ่าอ่า
แทนแบบไวมาก
<laughs> นี่ครับคุณผู้ชม ของผมก็
ข้าว
ต้องเน้นอันนี้หน่อย
ของพี่ก็ข้าวหมาเหมือนกันนะคะ
<laughs> ข้าวหมาเหมือนกันเมนูเดียวกัน
เมนูข้าวหมา
แต่เขามีหลายเมนูนะครับคุณผู้ชม เต็มเลย ผมก็พริกเน้นๆอย่างนี้เลยนะครับ
โอ้
มาครับ นี่มาม่ายังดิ้นอยู่เลยครับ
<laughs> มาม่าไม่ตาย เป็นไง
อืม
บอกแล้วว่าของเขาอร่อยจริงถึงว่าทำไมคนสั่งกันเยอะเนาะ
อร่อยเลยคุณผู้ชม ใช่ โดยเฉพาะเมนูนี้นะครับเป็น เมนูขึ้นชื่อของร้านเลยนะครับ มาครับ
อือหื
อืม
อ ฟินเวอร์
ไก่ไก่ไก่ ไก่อะไรนะ
ไก่แพงค่ะ
อืม อืม